ไปติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เกิดเหตุลอบวางระเบิด แล้วก็วางเพลิงหลายจุดในคืนเดียวนะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นการกระทำของการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มสร้างความไม่สงบในพื้นที่ครับ นี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้ร้านสะดวกซื้อริมถนน สี่หนึ่งศูนย์ พื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลานะครับ หลังจากที่มีผู้ก่อเหตุ สี่ คน ขี่รถจักรยานยนต์จำนวน สอง คัน โยนระเบิดเพลิงใส่หน้าร้านสะดวกซื้อ ก็เป็นเหตุให้เพลิงเนี่ยลุกไหม้จนร้านได้รับความเสียหาย ตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ และตั้งแต่ตีหนึ่งทันทีครับ ร้านสะดวกซื้อในตัวเมืองยะลาถูกสั่งปิดให้บริการทุกสาขา และไม่ใช่แค่ที่จุดนี้จุดเดียวนะครับไล่เลียงกันไปมีหลายเหตุการณ์นะครับ อย่างช่วง ห้าทุ่มห้าสิบ นาที ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจภูธรจังหวัดยะลา รับแจ้งว่าพบวัตถุต้องสงสัย เป็นกระเป๋าสีดำ วางอยู่ภายในร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มน้ำมันยะหาครับ จึงได้ประสานกับทางสภ.ยะหาเข้าตรวจสอบ โดยพฤติการของผู้ต้องสงสัยนั้น ได้นำวัตถุระเบิด แล้วก็มีการแต่งกายปกปิดใบหน้า สวมฮิญาบแล้วนำไปวางไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ สอง แห่ง คาดว่าไปทยอยวางในทุกพื้นที่ในจังหวัดยะลาเลยนะครับ จากนั้นช่วงประมาณเที่ยงคืน เกิดเหตุลอบวางระเบิด และเพลิงไหม้ร้านสะดวกซื้อ เป็นมินิบิ๊กซี แล้วก็เซเว่นในพื้นที่อำเภอเมืองยะลา ก็คือบ้านเนียงนะครับ อำเภอยะหา แล้วก็อำเภอบันนังสตา และยังมีร้านมินิบิ๊กซี ปั๊มน้ำมันบางจาก ดอนยาง จังหวัดปัตตานี ถูกลอบวางเพลิงเช่นกันโดยไฟเนี่ยมันลุกไหม้บริเวณหัวจ่ายน้ำมันภายในปั๊ม เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งทำการดับไฟก่อนที่จะลุกลามไปยังอาคารเพื่อป้องกันความเสียหายเพิ่มขึ้น โดยทางเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที จึงสามารถดับไฟได้นะครับ โดยในช่วงเกิดเหตุพนักงานปั๊มได้ยินเสียงดังคล้ายกับระเบิด อยู่ที่บริเวณตู้จ่ายน้ำมันของปั๊ม จากนั้นได้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างหนัก สะเก็ดเพลิงแล้วก็สะเก็ดระเบิดกระจายไปยังตู้จ่ายน้ำมันข้างๆด้วยครับ ก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้เป็นวงกว้าง ก่อนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะเข้าทำการดับเพลิง จนสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ส่วนสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเป็นการลอบวางระเบิดของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ เพื่อเป็นการสร้างสถานการณ์นะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและชุดพิสูจน์หลักฐาน จะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อรวบรวมหลักฐานอีกครั้งในวันนี้ครับ โดยสรุปเนี่ยมีการเกิดเหตุลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมัน ร้านสะดวกซื้อตลาดหลายจุดในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้แบบนี้นะครับ ที่นราธิวาสเนี่ยสี่จุดด้วยกัน ในเขตอำเภอรือเสาะ สุไหงโกลก แล้วก็บาเจาะนะครับ ส่วนที่ปัตตานี หนึ่ง จุดครับ ตามแผนกราฟิกที่เราให้คุณผู้ชมดูอยู่บนนี้เลยนะครับ ที่บ้านดอนยาง ตำบลบางเขา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี และที่จังหวัดยะลา สอง จุด ที่อำเภอรามัน แล้วก็ที่อำเภอยะหานะครับ นี่เป็นเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ถ้าย้อนกลับไปเดือนเมษายนที่ผ่านมา มีความพยายามที่จะพูดคุยสันติสุขเกิดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีทิศทางแล้วก็ท่าทีที่ค่อนข้างดี สถานการณ์ในช่วงเดือนรอมฎอนก็พบเหตุรุนแรงลดน้อยลง แต่พอผ่านพ้นมาจากเดือนพฤษภาคมก็พบว่าเรื่องของการก่อเหตุรุนแรงนั้นกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ อืม